hello everyone welcome to the channel again and again i'm here at the space center houston at a nasa road one located at a seabrook city this city they call seabrook and the street is a nasa road one yeah. and this city they built is uh, not a long time ago i've been here in houston texas i have been here uh, very often yeah but this city they just built not over 15 years i guess yeah. or 10 years so the population in this city only almost 3 8 0 0 0 people that's all ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็อยู่เมืองซิบุกเนาะอ่าฝั่งฮุสตันี่ล่ะแล้วก็เป็นบ่อนที่ว่าอ่า space center เนาะของเมืองฮุสตันนี่เนาะ space center ก็หมายความว่าของพวกอนาอพอโล เนาะท่านจะเรียกว่าอ่ารพโรสิเอ็เนาะของอ่าอเมริกาเนาะที่ขึ้นไปถึงดวงจันทร์นี้แต่เมันเป็นล้มชีวิตที่ขึ้นไปแล้วก็อ่ามีอุบัติเหตุเนาะอ่าอุบัติเหตุแล้วก็คนอยู่ในอ่าพวกนักบินอวกาศของอ่ารพโพรสิบนี่ก็ตายมดเนาะเออประมาณนี้อย่างอันโซ่ในนอสแอสเปสเซนเตอร์ uh, the place they keep the Apollo 11 yeah the Apollo 11 you remember the United States of America the the, the first uh, space uh, or the, the, the first uh, Astro uh, Astro uh, they take the uh, Apollo 11 yeah go to the new moon another moon And they have accident uh, all astronauts is die yeah yeah the most uh, people they know that or the, the most African uh, american people they know that yeah and you see what? there today they close because it uh almost uh, <laughs> eight o'clock already yeah you see the they, uh, that thing, yeah. They take the Apollo 11, uh, go to the space uh, under the moon. I mean, yeah. See you but I cannot get inside because it closed already. Yeah, and that one is a uh, Apollo 11. ยแล้วข yeah. นาดเนาะตัวที่ท่านเห็นมันอับโรสชิเบสเนาะอัพโรสชิเบสเบนาะก็ได้น้ำเครื่องบินตัวนี้ขึ้นไปถึงหน,น,นึ่งชั้นเนาะแล้วก็มีอุบัติเหตุและะ้วก็นักบินตายมืดเนาะประมาณนี้เป็นอับโรสชิเบสเบนาะ Now you see, uh, you, you will see clearly on this side. Sorry, my uh, my my teeth. Uh, just fix uh, my teeth. My pronunciation is not uh, clear. Yeah. That one is uh, a eleven. Yeah. Before they locate uh another place. Yeah, another place, and you can. Uh, I mean, long time ago, you can go close to the april Eleven and uh, take the pictures, and you can touch it too. Right now, they have the fence. You just cannot go too close or touch the april Eleven now, or even that thing. They have the fence. You just uh, stay outside and uh, watch it. Yeah. And uh, admission, get in there. admission 35ดอลลาร์35ดอลลาร์ะ 35. จะเข้าไปเบึงอะพโรในไเนะาะก็ได้เสียไปหนึง่งสามสิบห้าดอลลาร์เนอะแต่วันนี้ิ่นปิดแล้วแล้วเมื่อกอพพ่อนอะพโรชิเปส์นี่ขับมาอยู่ขับไเจ้าอยู่นี่เนาะแต่เมื่อกอ่อนเนาะโดนนานมาแล้วเนาะท่านสามารถเข้าไปจับอะพโพรชิเปส์นี่ได้เมื่อก่อนมันจะตั้งอยู่เนาะกับไ่ได้นอรแบบนี้เนาะ แล้วก็ท่านสามารถไปจับไปบ่ายได้ทายห่วงได้แต่เดี๋ยวนี้ข้าเจ้าว่วให้จับไปบ่ายแล้วเพียงแต่จมีข้อห้ามข้าเจ้าก็เห็ดหัวอ้อมเนาะประมาณนี้เออก,เอ,เอกก็เป็นวงเรื่ก,การเนาะจะเป็นมุ่งเรื่อการก็ข้าพเจ้าก็เลยได้มแาแย่หนิเลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิง่งประมาณนี้เนาะพี่น,อนอ้องเนาะ ก็เป็นคุ้มที่สร้างใหม่แล้วพี่น้องได้คุ้มนี้เด้วอ่าเป็นคุ้มที่สร้างใหม่ข้าเจ้าเอิญอ่ะเมืองเมืองซีบรุกกับเมืองนี้เมื่อเมื่อก่อนนี่จะเป็นป้าเป็นดงอยู่เนาะ,ะเป็นป้าเป็นดงอยู่กับแบบอัพโรโสิบเอ็ดน่ะล่ะเนาะเนาะแทนกับบริตตั้งไว้ฟากนี้คนจะตั้งอัพโรสิบเอ็ดนี่อยู่ฟากทางมังกรพุน่นเนาะ ฉะนั้นหล่ะเพื่อนเอาอพอลโลดเสียดิง่ายมาไว้ข้างนี้เพื่อนก็สร้างเมืองสร้างขึ้นไปเนาะประมาณนี้ก็เ,เ,เป็นชิ้สวยงามเนาะบรรยากาศ,ก,าศก,าก็ได้ดีขับเจ้าก็อยู่ข้างนอกพี่น้องเนาะอยู่ข้างนอกก็มีมือกล้องอีกดเด็เพื่อนก็ถ่ายเอาขึ้นกันเนาะก็ซ่องไม่ซ่องยูทูบไมเ่เพื่อนมีซ่องเยอะ ก็ประมาณนี้เนาะ so almost dark now อย่า i might make อะ only short clip อย่ากับสิคำแล้วเนาะครเปนนังเนาะกับสิคำมละกับจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะกับค่าเข้าหรือพี่นังเด้อค่าเข้านี่ที่ถือพันหนึ่งสามสิบห้าดอลลาร์เนาะจะเข้าไปเบิ้งอะโปรสเปซแล้วกับยานโอกาศเนาะกับ จับบ่ได้อีกเพิ่นมีห่วงเนาะเพิ่นมีเอาอ้อมโบคือแต่ก่อนเมื่อหลายปพลังเดีย๋ยวข้าพเจ้าเข้าไปไปจับไปบายแล้วก็ถ่ายหูวน้ำได้เดี๋ยวนี้เพิ่นกับเลี่ยนรถก๊อตไม้เนาะเพิ่นบ่ไปจับข้าพเจ้าก็เหลียวเห็นเพลิดห่วงนิดน้อยอ้อมบ่อยบ่อยให้คนเข้าไปใกล้เลยประมาณนี้เนาะก็เป็นสถานที่ของนาซาเลยนะเนาะของนาซาเลยดิสน,นาซาแอเรีย side area located at the Seabrook City once again yeah. this is uh, another nice city here uh, in Houston Texas yeah. ตัวนี้ก็เป็นเมืองซิบรุกเนาะก็ว่าอีกชนนึ่งเนาะเป็นเมืองที่สร้างใหม่ก็ไดนะ้เนาะเป็นเมืองที่สร้างใหม่ก็หลายปีมานี่นะเนาะก็อันนี้ทานเช่นเนาะกับบริษัทของบริษัทของขอานาจำลองแล้วเพียงเนานะอันนี้ของแท้เนาะจะเพิ่มใส่การ่ได้รับเพิ่มก็เอาเม็ดอินซะีเนาะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอองานอากาศนะเนาะ เพื่อนๆอย่างนี้มันที่สามสิบแปดเดย์สามสิบแปดเนาะดิสโทนิที่ตอร์เร็กซ์เย้ Welcome to Space Center Houston เยว ประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นสอัดคลิปเพราะก็ำได้ละหน่อยนึงแลพี่ล้องเนาะคำได้ละหน่อยนึงใกลจะมืดและจะอมุสดาร์กน่าเพราะว a าผ e ยไปในเวสตันและ pass บนี่นันเป็หต the clip คลิป Also, I like, I like this place. Yeah, I like this place here. Yeah. Nice, uh, nice, street. Yeah, and uh, new building. Yeah, got like all kind of a store there, or shop there. Inside they have the shopping mall too. But they uh, some they close. Yeah, some they still open. and you see that r o over there yeah It s i s uh, the f r a g yeah the f r a g I mean they call international space station uh, uh, participant yeah participant ก yeah. ะทุงเห็นาะที่ว่าเป็นทุงของทุกๆประเทศเลยเนาะอ่าที่ว่าเข้าร่วมเนาะมีหลายประเทศ ค้าบเจ้าก็บโบสามารถสีบอกได้อามีเศแด่นเนาะประมานี้ก็เป็นพนังสานสะอาดในเรองงานตาเนาะกัเลากเมื่อเต็มละประมาณนี้เนาะกะเป็นซอดคลิปนหนึ่งก็บก็ทมีเฟรดเล t me ีซ e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ten, 11, 12, 13, 14, 15 countries. Yeah. That's why they call it inter, International Space Station uh, Participant. Yeah. Wow. <laughs> NASA นาซาน้องใครเนาะบริเวณกต่เดินย่าจบกน้ำเนาะคือพระเจ้าได้ว่าไปแล้วเนาะมีเวลาก็เลยมาไปเห็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้องเราเบิง่งเนาะประมาณนี้

they use this uh, uh this thing this space uh, down to the earth yeah like uh go to the ocean or something like that yeah so that's about like that yeah it's night at night too so t โซ่เ for watching uh, don't forget to like comment and subscribe w if you please yeah. ขอขอบใจนะพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ้งแต่อย่าลืมกดไลค์ให้เขาเห็นกดติดตามพร้อมไล่กดกระดิ่งให้มันคอยพี่น้องเนาะขอขอบใจนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาชมอ่ะ we see you next clip and bye bye พบกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ bye bye 对。Yeah.